Check. Shut the fuck up. You shut the fuck up. Who the fuck are you? Who the fuck are you? That's the question.
เอาแล้วนะ โอเคนี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งจะรีวิวต่อเลย อันนี้คือการควงมีด Karambit นะครับผมอ่าเราสอนหยุดมีดไปแล้วนะครับจับแบบ River Grip กับ Saber Grip คราวนี้ผมจะมาสอนการจับแบบ Saber Grip ก็คือการจับลักษณะของมีดธรรมดาอย่างนี้นะครับ นี่คือ Saber Grip คือจับใช้เพื่อที่จะใช้แทงแต่เนื่องจากมีด Karambit ไม่มีคมบนนะครับผมฉะนั้นในการแทงนี้เราไม่สามารถแทงจิ้มอย่างนี้ไปได้ ฉะนั้นการจับ Saber Grip ของมีด Karambit จะมีสองแบบคือการจับอย่างนี้ซึ่งอันนี้ไม่แนะนำเพราะว่าตัวด้ามมีดไม่ได้ถูกงอมาเพื่อถูกจับอย่างนี้ฉะนั้นการจับ Saber Grip ของตัวมีด Karambit ต้องจับอย่างนี้เท่านั้นนะครับผมฉะนั้นหมายความว่าเวลาคุณจะมีเคยดู Scream ไหมฮะ
ไม่เคยครับ
เวลาตัวโจรผู้ร้ายจะวิ่งมาอย่างเงี้ย มันจะวิ่งมาลักษณะนี้ครับซึ่งในเวลาเราใช้มีด Saber Grip ตรงลักษณะนี้นะฮะเราก็จะใช้คล้ายๆกับ Scream คือเราใช้เรื่องของการจ้วงลง จ้วงลงนะครับผมแต่บางคนแต่ที่ว่ามีด Karambit ถูกบังคับให้มาจับลักษณะนี้ฉะนั้นการที่จับแบบ Saber Grip นะฮะจะมีด จับลักษณะนี้ให้กลายเป็น Saber Grip ให้เร็วนั้นค่อนข้างยาก อาการควงไม่สามารถช่วยให้คุณจับ Saber Grip ได้ง่ายฉะนั้นผมจะสอนวิธีการจับ Saber Grip แบบเร็วก็คือจับลักษณะนี้ใช่ไหมฮะถอดนิ้วออกมาก่อนเหวี่ยงพับขึ้น จะเร็วแล้ว ดูใหม่นะครับ นี่คือจับแบบ River Grip นะครับผมจะเอาห่วงลงนะครับพับขึ้นไปแบบ Saber Grip หรือถ้าเกิดคุณควงเร็วมากๆอย่างเงี้ยครับผมควงไปควงมาอย่างนี้ปั๊บการโยนโยนมีดก็ได้เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคการจับมีดที่เปลี่ยนมือนะครับซึ่งอันนี้ไม่มีไม่น่ามีคนสอนเพราะว่าการจับลักษณะนี้ต้องใช้เทคนิคและทักษะถ้าเกิดคุณโยนมั่วๆปั๊บไอตัวใบมีดอาจทิ่มมือคุณทะลุอย่างนี้ได้เฮ้ยไอ้นิ้วกูอย่างนี้นะฮะก็อยากให้น้องๆฝึกกันให้คล่องๆก่อนก่อนที่นิ้วคุณจะหายไปเพราะมีด Karambit นะครับผมขอบคุณนะครับ นี่คือ อย่างนี้ เหวี่ยงขึ้นมาอย่างนี้
Doors will I find? I think I got the key. I guess I'll just try another, and that's the key.